ครับแม่ลูกอ่อนครับ แม่ลูกอ่อน แม่นี้ให้ลูกสาว ลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้านครับ <laughs> นี่ลูกสาว มีกำไรด้วย ลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้าน เพิ่งคลอดใหม่สี่แม่ครับ เป็นลูกสาวสองลูกชายสอง ดูนะครับว่าข้อดีของการทำรางอาหารด้านใน ไม่สูงมากครับทำให้วัวแรกเกิดนั้นสามารถที่จะกินหญ้า กินหัวอาหารกับแม่เขาได้ อันนี้เพิ่งคลอดได้อาทิตย์หนึ่งครับนี่เขากินหญ้าแล้ว เขาจะมากินหญ้ากับแม่เขา ครับ นี่คือ ลักษณะของการทำคอกอย่าให้คอก ด้านในสูงมากครับ สูงประมาณสักไม่เกินสี่สิบเซนครับ ประมาณสี่สิบเซน ซึ่งก็จะเป็นระยะที่ทำให้วัวเด็ก วัวแรกเกิด สามารถที่จะกินอาหารครับ กินอาหารกินหญ้ากับแม่เขาได้ครับ จะทำให้เด็กๆนั้น สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์ เพราะว่า แรกเกิดเนี่ยเขาก็กินแล้วครับ ดูนะครับ เนี่ยอายุแค่ สัปดาห์เดียวครับ กินหญ้าแล้วเห็นไหมครับ กินหญ้าแพงโกล่า หญ้าแพงโกล่านี้แนะนำเพื่อนๆเลยนะครับว่าเป็นหญ้าที่ วัวทุกเพศทุกวัยชอบครับ ชอบ เส้นเขาจะอ่อนนุ่มไม่เหนียวไม่แข็ง อาจจะเหนียวบ้างครับ แต่อ่อนไม่แข็ง ครับวัวชอบครับ อย่างวัวแรกเกิดนี่กินเลยครับ กินแล้ว เป็นลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้านครับ สวยครับ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็แวะมาชมครับ อ่าดูนะครับ ดู ข้อดีของการทำรางอาหารแบบนี้ ครับ รางอาหาร กว้างเมตรยี่สิบครับ แม่เขาสะบัดหญ้าออกมาด้านนอกทำให้เราชิดเบือง ด้านหลังนี่สูง บล็อกสามก้อนครับ ประมาณหกสิบเซน หกสิบถึงหกสิบห้าเซน ด้านข้าง ด้านในนี่ก้อนครึ่งครับ ก้อนครึ่ง สี่สิบเซนครับ จากพื้น สามสิบห้าถึงสี่สิบเซน ก็เป็นความสูงที่ น้องๆครับ <laughs> น้องๆเกิดใหม่สามารถที่จะเข้ามากินอาหารกับแม่เขาได้ ครับ อ่า นี่ลูก ลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้านทั้งคู่เลยครับ เป็นลูกสาวทั้งคู่เลย อายุ สัปดาห์เดียวเองครับ สัปดาห์เดียว เข้ามายืนกินหญ้ากับแม่เขาแล้ว ครับ ก็แนะนำเลยนะครับว่าหญ้าแพงโกล่า ครับ หญ้าแพงโกล่า ปีแรกจะเหนื่อยหน่อยครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งท้อใจนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนว่าปีแรก เอ๊ะ ทำไมขึ้นไม่งามไม่แน่น แล้วไถทิ้งครับ หญ้าแพงโกล่าเนี่ยอย่าใจร้อนครับ ปีแรกเขาอาจจะขึ้นไม่สวยครับ อันนี้เป็นปลูกไว้หน้าคอกครับ <laughs> นี่ปลูกไว้แค่ไว้หน้าคอกเฉยๆ แป๊บเดียวก็ลาม อย่าเพิ่งใจร้อนไถทิ้งครับ เรารออีกสักปีหนึ่ง สองปี เขาจะเริ่มขยายกิ่งก้านขยายเครือคลุมหญ้าอื่นครับ ยิ่งตัดยิ่งแน่น ก็แนะนำเพื่อนๆเลยนะครับว่า ปลูกแพงโกล่าต้องใจเย็นครับ ต้องใจเย็น ปีแรกอาจจะยังไม่ถูกใจยังไม่งามครับ ตัดไปก่อนครับ หญ้าอื่นขึ้นปน ก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลครับ พอเราตัดครั้งแรก ตัดครั้งที่สอง ตัดครั้งที่สามครับ ท่านจะเห็นเลยว่า นี่ นี่แหละคือแพงโกล่าตัวจริง หญ้าบากบั่นครับ เขาจะแผ่ขยายคลุมหญ้าอื่นคลุมพื้นที่เองครับ บอกเลยเลยว่าไม่เกินสามปีครับ ไม่เกินสามปี จะมีแต่หญ้าแพงโกล่าครับ แน่นตึ๊บครับ แน่นตึ๊บเลย ก็ฝากเพื่อนๆครับ เนี่ย กินดีครับ กินดี เด็กๆก็ เด็กๆก็ชอบครับ เด็กๆก็ชอบนะ ลูกสาวแบดด็อก <laughs> เด็กๆก็ชอบ ครับเนี่ย หกเดือนนี้ก็ยังกิน กินอร่อยอร่อยครับ อันนี้ก็น้องลูกสาวเคฟสามหนึ่งครับ ลูกสาวเคฟสามหนึ่ง อายุ หกเดือนครับ ครับ ดูเขากินครับ ดูความอร่อยอร่อยของหญ้าแพงโกล่า เห็นแล้วน้ำลายไหลครับ เห็นแล้วน้ำลายไหลครับ เลยว่าเป็นหญ้าที่แนะนำเพื่อนๆเลยครับ เป็นหญ้าที่แนะนำเพื่อนๆเลย วัวนี้กินดีครับ กินอร่อยกินอร่อย ดูครับ อ่า ดูชัดๆ ดูชัดๆ อืม กินแบบ ทิ้งไว้นาน ซึ่งถ้าเป็นหญ้าอื่นลำต้นจะแข็งครับ ถ้าเราทิ้งไว้ให้แก่ แต่แพงโกล่านี่ เราทิ้งนานๆ ปล่อยให้เขายาว วัวก็ยังกินดีครับ เส้นเหนียวนุ่มเหมือนเดิม วัวก็ยังกินดี แต่หญ้าอื่นเนี่ยลำต้นเขาจะแข็ง ถ้าเราไม่รีบตัด อย่างเช่นหญ้าลูซี่ เนเปียปากช่อง หญ้าหวานพวกนี้ครับ ถ้าถึงเกณฑ์ที่พอตัดเราไม่ตัดต้นเขาจะแข็งครับ จะไม่เหมือนแพงโกล่า แพงโกล่าเขาจะเลื้อยเหนียวยาว อ่า ดูอีกรอบครับ ดูไม่เบื่อครับ ดูวัวกินหญ้าแพงโกล่า อันนี้ก็ลูกสาวครับ ลูกชาย วี แปด เลือดร้อยครับตัวนี้ ชาย วี แปด เลือดร้อย อ่าดูครับดูอีกรอบครับ <laughs> ดูยังไงก็ไม่เบื่อครับ <laughs> เออหญ้าแพงโกลาแล้วก็รางครับอย่าลืมนะครับรางอาหารข้างในอย่าให้สูงให้เด็กๆเขากินหญ้า กับแม่เขาได้ อันนี้เป็นแม่ลูกอ่อนเลยครับเป็นแม่ลูกอ่อน เพิ่งคลอดครับเพิ่งฉีดไอเวอร์เมกฉีด คาตูซานให้เมื่อวานครับไปฉีดไอเวอร์เมกที่ใต้ผิวหนังครับ เมื่อวานนี้ฉีดให้ครับ ฉีดเองก็ได้ครับยาพูดถึงการฉีดยาบำรุงเกษตรกรสามารถที่จะฉีดได้เองไม่ต้องรอหมอครับประหยัดค่าใช้จ่ายเราด้วย เราฉีดเองวัวจะคุ้นเราวัวจะไม่ดิ้นครับเอาเข้าซองซะหน่อย ไอเวอร์เมกฉีดใต้ผิวหนังครับ แนะนำไอเวอร์เมกนอกนะครับ ฆ่าพยาธิภายในภายนอกพวกยุงพวกเหลือบที่มากัด หลังจากที่เราฉีดเนี่ยจะเรียบร้อยหมดครับ จะไม่มีโดยเฉพาะเห็บ เห็บปีกครับถ้าฉีดไอเวอร์เมกนี่จะหายหมดเลยเห็บปีกที่รบกวน วัวเราแล้วก็ฉีดคาโทซานฉีด A D สาม E ห้าร้อยครับอีกตัวหนึ่งที่ช่วย บำรุงระบบสืบพันธุ์และบำรุงน้ำนมครับทำให้วัวเรากับสัตว์ไวลูกสมบูรณ์ครับ นี่ครับเป็นวัวแม่ลูกอ่อนทั้งหมดเลยชุดนี้ ครับก็ไม่เกินสี่ห้าวันได้ผสมครับถ้าเกินเนี่ยโหต้อง ต้องปรับแผนครับอย่าให้เกิน ถ้าเลี้ยงวัวปีหนึ่งถ้าสามเดือนไม่ได้ผสมนี่ขาดทุนนะครับ สามเดือนไม่ได้ผสมนี่ขาดทุน แนะนำเพื่อนๆนะครับว่าวัวแม่ลูกอ่อนต้องดูแลให้ดีครับกินหญ้าให้เต็มที่บำรุงอาหารข้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกลือแร่ ยาบำรุงครับ ยาบำรุง อ่านี่มีติดมาด้วยครับ <laughs> ไม่เป็นไรเป็นธรรมชาติตั๊กแตนครับติดมากับหญ้าแพงโกล่า ครับตั๊กแตน ก็เป็นความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ อันนี้ลูกชาย ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ครับเขาสวยนะครับแต่เพลินสีดำเข้มครับเคยเป็น lumpy skin ตอนเป็นเด็กครับ ยังเหลือร่องรอยอยู่ตามผิวหนังครับตามผิวหนังครับ เห็นไหมครับ lumpy skin ครับปีที่แล้ว เป็นทหารผ่านศึกเลยตัวนี้ ไม่ตายครับ <laughs> ไม่ตาย เป็น lumpy skin ปีที่แล้วครับ เป็นลูกชาย ซี วาย ศูนย์ เก้า หก สวยครับตัวนี้ถ้าเต็มหนุ่มผมว่าสวยเลยสี เป็นสีที่คนอีสานชอบหรือคนทั้งประเทศเลยชอบครับ สีดำครับไม่มีด่างไม่มีจุดเลยครับ ลูกชาย ซี วาย ศูนย์ เก้า หก สนใจเอาน้องไปเลี้ยงไหมครับอืมถ้าสนใจก็มาดู นี่ก็ลูกสาวแบดด็อก ดูแผ่นหลังครับอ่าดูแผ่นหลังสวยครับแม่เป็นลูกสาวแบดด็อกสวยพ่อเขาเป็นวัวโบ๊ทนะครับแต่ว่าออกมาสีแดงเลยสีแดงเลยแล้วสวยต่างหากครับ ทำเขาไว้เรียบร้อยครับแต่ว่ายังไม่ตีเบอร์ เลื่อนลอยครับตัวนี้ อ่าท่านไหนสนใจนี่ เอาน้องๆไปนี่ไปตีเบอร์แบรนด์ตัวเองได้เลยครับ เห็นไหมครับหญ้าหญ้าเต็มข้างล่าง วัวเด็กครับตั้งแต่ แรกเกิดเลยครับอายุสัปดาห์สองสัปดาห์กินดีครับหญ้าหญ้า อย่างตัวเนี้ยเขา อายุห้าเดือนครับ อันนี้ห้าเดือนครับลูกสาวแบดด็อกเนี่ยประมาณห้าหกเดือน ห้าเดือน สวยครับ <laughs> กินหญ้าเห็นเด็กๆกินหญ้าก็ น่ารักดีครับมีความสุขแล้วก็เพลินดี ครับเกษตรผสมผสานครับบางที ทำอาชีพใช้ชีวิตบางทีในรูปแบบผสมผสานจะทำอย่างเดียวครับจะทำอย่างเดียว ทำอาชีพหลักอาชีพรองอาจจะเลี้ยงวัวเพื่อๆเลี้ยงวัวนี่อาจจะเป็นอาชีพหลักก็ได้ครับ ก็มีอาชีพอื่นเป็นอาชีพเสริมเลี้ยงไก่งวงเลี้ยงห่านเลี้ยงไก่ไข่ ทำไร่ทำนาครับ ให้ครบครับให้มี รายได้หลักรายได้รองและก็รายได้เสริมครับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน โอ้นี่มดมาครับต้องระวังครับ เพิ่งเห็นครับ อ่าเห็นมดนี่ก็นี่ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับว่า อย่าประมาทนะครับต้องสังเกตนี่ถ้ามดแดงไฟนี่ แนะนำเลยครับว่าใช้เซฟฟินโรยครับ ตายเกลี้ยงครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาโรย <laughs> เมื่อเห็นก็ ให้เพื่อนๆได้ดูครับต้องระวังคอกเรา ดูอีกรอบครับดูเรื่อยๆ ดูความอร่อยอร่อยของ วัวเรา เกลือแร่ก็สำคัญครับเด็กนี่แม้ทั้งแรกเกิดเขายังเลียครับดูนะครับ นี่ลูกสาว แจ็คพอตเดือนอาทิตย์เดียวครับนี่แม่เขาเกลือแร่เขาก็ยังเลียเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เราแขวนเอาไว้เนี่ย ให้อยู่ในระดับที่เด็กๆเลียได้วัวใหญ่เลียดีครับ ครับเกลือแร่ซึ่งก็จะช่วยให้ น้องๆมีระบบย่อยที่สมบูรณ์ เกลือแร่นี้จะช่วยลดกรดครับ เพราะว่าวัวเราเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องครับสัตว์เคี้ยวเอื้องนี่เวลาเขากินหญ้ากินฟางเขาจะหมักพอหมักปุ๊บ เขาจะเกิดกรดเกิดแก๊สในกระเพาะครับ เกิดกรดในกระเพาะเพราะฉะนั้นเกลือแร่นี่ก็จะช่วยลดกรด สังเกตดูนะครับว่า วัว เราลองไปนอนอยู่ข้างคอกครับถอดเสื้อครับ มีรสเค็มๆหน่อยเขาจะเลียครับที่เขาเลียผิวหนังคนเนี่ยเพราะมันเค็มครับ โดยที่ท่านไหนที่ไม่อาบน้ำเนี่ย ตามแขนตามแผ่นหลังเนี่ยวัวชอบเลียครับ <laughs> เพราะว่าเค็ม ครับวัวจะหาเกลือแร่เขาจะหาเอง เป็นธรรมชาติของเขาเหมือนการกินดินโป่งครับ ตามธรรมชาติเพื่อลดกรด เพิ่มเกลือแร่ให้เขา ซึ่งเกลือแร่ก็แนะนำนะครับว่าแนะนำเป็นเกลือแร่นอกครับ เป็นเกลือแร่นอกจะดีกว่าเกลือแร่ที่อยู่ในไทย เห็นแล้วก็ ดูครับอายุสัปดาห์เดียวครับ อายุหนึ่งสัปดาห์ครับกินหญ้าแพงโกล่าอย่างนี้เลยครับ บอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าวัวไม่ใช่ว่าเขาจะกินนมแม่อย่างเดียวครับ สัปดาห์หนึ่งเขากินหญ้าแล้ว เขากินหญ้าแล้ว ครับเขาจะกินหญ้าเพียงแต่ว่าเราต้องเลือกหญ้า ที่วัวเรากินได้ทุกเพศทุกวัยถ้าเป็นวัวเนี่ยวัวลูกอ่อนนี่แนะนำแพงโกล่าเลยครับ แพงโกล่าอ่อนนุ่มเนี่ยก็จะกินทั้งแม่ทั้งลูก สมบูรณ์ทั้งแม่ทั้งลูกไปพร้อมๆกัน ครับดูครับ อ่าดูชัดๆดูความน่ารักของยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้านตัวนี้ สีแดงดีครับ สีแดงดี แม่เขาเพิ่งฉีดยาบำรุงไปเมื่อวานครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะฉีด เอ ดี สาม อี ห้าร้อยให้เขาอีกครับบำรุงระบบสืบพันธุ์ ก็คุยไปก็เพลินไปครับ คุยได้ทั้งวันเลยครับถ้าเห็นวัวกินหญ้าอย่างนี้มีความสุข <laughs> มีความสุข เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกันไหมครับอ่าเดี๋ยวเราไปดู ทีมงานฝั่งโน้นอีก ซองนี่สำคัญนะครับอ่านี่ซองรับขาก็ อ้าว อันนี้ดู ดูลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่ง อายุตอนนี้อายุเก้าวันแล้วครับ <laughs> อายุแปด แปดวันเก้าวันแล้วสวย สีสวยครับ ลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่ง ไข่ดำครับ <laughs> สังเกตดูไข่ดำสีน้ำตาลเข้มไม่มีจุดไม่มีด่างเลย อ่าดู ความหล่อของน้องๆครับ ความหล่อของน้องๆอ่ามาดูแม่เขาครับ แม่เขาเป็นวัวเฟรมใหญ่ครับ เป็นวัวเฟรมใหญ่ ครับอีกตัวหนึ่งครับอันนี้ก็ลูกชาย อันนี้ลูกชายแจ็คพอตร้อยล้านครับตัวนี้ สีแดงแป๊ดเลยครับ สีแดงไม่มีจุดด่างเลยลูกชายแจ็คพอตร้อยล้านอ้าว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 ออกไปแล้วครับเขามาเล่นในอาหาร ครับ มาดูครับ ลูกชายแจ็คพอตร้อยล้านครับ เป็นสีไหมครับ จองไว้ได้นะครับนี่ นี่แม่เขาแม่เขาครับเป็นวัวเฟรมใหญ่ ครับตัวเมื่อกี้นี่แม่เขาอยู่ฝั่งโน้นครับลืมไป อันนี้แม่แม่เขา เขาบี้น่ารักครับ เขาบี้น่ารัก เขาอ่อนครับ <laughs> เขาเป็นเขาบี้ เขาอ่อนเหมือนหูครับ อ่อนตึกตึกตึกไงขยับได้ เคยเห็นไหมครับนี่ วัวเขาบี้ เขาอ่อน ให้ลูกชาย นี่เป็นลูกชาย แจ็คพอตร้อยล้านสีแดงสวยครับ สีแดงสวยดูไม่เบื่อครับ <laughs> ดูไม่เบื่อ ดูน่ารักด้วยน้องๆครับ สีต่างๆโอเคเลย อ่า อ่า ทีนี้มาดูสาวๆสวยทุกตัวครับดูไม่เบื่อเนี่ยอันนี้ท้องหมดแล้วครับเนี่ย สีแดงแป๊ดเลย เดี๋ยวประมาณสักก่อนปีใหม่นี้ก็ได้กินน้องหมดแล้วครับ ตัวนี้ สีแดงสวยครับ สีแดงสวย เนี่ย สีแดง มีแรงเกี่ยวหญ้าเขาว่างั้น ครับ ซึ่งการเลี้ยงวัวครับ การเลี้ยงวัวให้มีสุขภาพที่ดีเนี่ย บางทีเราต้องเลี้ยงด้วยใจรักครับ เราต้องมีใจให้เขาหมั่นสังเกตครับหมั่นสังเกตอาการ ลักษณะความเป็นอยู่แม้แต่อาการเจ็บไข้ได้ป่วยของเขามีไหมครับ สังเกตดูอาการนะครับดีๆ ที่สำคัญก็คือให้เขา คอกครับ คอกนี่ให้คอกแห้งครับ คอกที่นี่จะแห้งครับ จะเป็นเพิงหมาแหงนอย่างนี้เลยครับ ลมจะโกรกเย็นสบายครับ เห็นไหมครับ ลมโกรกเย็นสบาย ลมโกรกเย็นสบายนี่ก็ทำให้วัวเรามีสุขภาพดีครับ อากาศไม่อบอ้าวไม่อุดอู้ อากาศถ่ายเทได้สะดวกนี่ครับ คอก เป็นเพิงหมาแหงนที่ ไม่ให้น้ำไหลลงในคอกเขาครับ ไม่ให้น้ำไหลลงฝั่งโน้นครับ แต่ว่าให้น้ำไหลลงฝั่งนี้แทน แล้วก็ลงหญ้าดีๆครับ เดี๋ยวเขาไม่กัดเซาะเอง อันนี้ผมลงแพงกูล่าครับด้านหน้า ตัดบ่อยครับ ตัวนี้ตัดบ่อยเขาเลยเพราะว่า ขี้วัวสมบูรณ์น้ำสมบูรณ์ ครับ เห็นไหมครับ คอกที่ดีก็ทำให้วัวเรามีสุขภาพที่ดี แล้วก็หมั่นสังเกตครับ หมั่นสังเกตวัคซีนอย่าให้ขาดครับ ปากเท้าเปื่อย lumpy skin ครับ ซึ่งการฉีดวัคซีนก็ต้องระมัดระวังครับ โดยเฉพาะวัวท้อง ไม่ได้ท้องเพราะวัคซีนนะครับ พูดถึงวัคซีนหลายๆท่านอาจจะเข้าใจผิดว่า วัวท้องฉีดวัคซีนไม่ได้ เดี๋ยวจะแท้งไม่จริงครับ วัวแท้งนี่เกิดจากเราจับวัวไม่ดีจับวัวให้วัวดิ้นวัวกระทบกระเทือน ครับทำให้กระทบถึงลูกเขาในท้อง ที่แท้งลูกเพราะว่าเราจับไม่ระวังครับ เราจับไม่ระวัง โดยเฉพาะหมอที่เขาไม่ได้คุ้นกับวัวเราครับ มาไล่จับไล่คล้องเพื่อฉีดวัคซีน เป็นสาเหตุทำให้วัวแท้งครับ ไม่ใช่วัคซีน นั้น เพื่อนๆที่เลี้ยงวัวเราจะต้องหมั่นเกาวัวครับหมั่นเกาหมั่นจูงให้วัวเราเชื่อง ให้เขาไม่ตื่นไม่ดิ้นเวลาเราฉีดวัคซีนเวลาดูแล แต่ที่สำคัญครับ จะต้องมีซองครับ ซองปฏิบัติการที่ผมเคยบอกครับสำหรับฉีดวัคซีน สวยครับตัวในตัว นี่ครับซองนี้สำคัญ เวลาเราฉีดวัคซีนฉีดยา ให้มีเหล็กด้านหน้านิดนึงเอาไว้ดึงดึงง่ายครับตัวนี้เวลาดึงวัวเราก็พันเชือก พันเชือกตำแหน่งเนี้ยพันแล้วก็ดึงได้ดึงได้ง่ายครับดึงเข้ามา มีแผงเอาไว้มัดกรณีที่เราเจาะหู สนสะพายครับ แล้วก็มีเหล็กรัดคอให้ดีครับไม่ให้ดิ้น นะครับแล้วก็มีตัวเหล็กคัดท้าย ครับมีที่สอดคัดท้าย ก็ทำให้วัวเราปลอดภัยครับปลอดภัยสำหรับวัวปลอดภัยสำหรับหมอและคนเลี้ยงด้วยครับ จับวัวดีไม่ดีเป็นวัวเตะอีกครับ <laughs> เสี่ยง ครับนี่ก็เป็นสิ่งดีๆครับมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง ข้อปฏิบัติการ ครับทำให้วัวเราดูแลได้ง่าย อ่าอีกชุดนึงครับอ่าเดี๋ยวจะน้อยใจ ไหนๆก็ รีวิวก็ให้ดูให้ทั่วชุดนี้เป็นชุดเด็กลงมาอีกครับ <laughs> อันนี้หุ่นดีหุ่นนางแบบเลยสูงสวย ครับอันนี้เป็น รุ่นเขาเรียกว่า รองเล็กสุดนะครับอันนี้เพิ่งจับแยกมาแม่เขาคลอดหมดแล้ว เห็นไหมครับว่าอันนี้ลูกปีกว่าครับแม่เขาคลอดแล้วแม่คลอดแล้วครับ ครับแม่ที่คลอดสี่ห้าตัวนี่แหละลูกสาวเขา ครับสวยไหมครับ ลูกสาวอายุปีหนึ่ง น้องเขาก็คลอดแล้วไม่ใช่ว่า พี่อายุสองปีแม่ยังไม่ได้ผสมยังไม่ได้คลอดนี้ขาดทุนครับ ขาดทุน อันนี้เป็นเด็กเพิ่ง หย่านมครับสิบสองเดือนกว่าสวยครับมีท่านไหนที่อยากจะแบ่งก็มาดูครับ มาดู จะแอบขายหน่อยครับ <laughs> ครับหนาดีครับหนาดีกินหญ้าดีสมบูรณ์ทุกตัวครับ วัวสิบสองเดือนครับ สองเดือน ก็เป็นสิ่งดีๆครับมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง เพลินครับดูหญ้า ดูวัวกินหญ้า ฟังเสียงนก ครับลมพัดเย็นสบายครับเห็นไหมครับเป็นบรรยากาศที่ คนที่อยู่ในกรุงเทพคนที่อยู่ในเมืองหาสัมผัสได้ยากครับบรรยากาศชายทุ่ง ต้นยางฟังเสียงนกเอี้ยง นกเอี้ยงโมงครับเห็นนกเอี้ยงโมงครับที่ถ่ายถ่ายเห็น นกเอี้ยงนกเยอะครับที่นี่ นกเอี้ยง นกกระจอกครับแล้วก็ เป็นความสมบูรณ์ ของระบบนิเวศครับของธรรมชาติ ที่คอกครับดูไม่เบื่อดูมีความสุขอันนี้ตัดอีกรอบแล้วครับเนี่ย <laughs> แพงโกล่าข้างคอกนี่ตัดรอบสองแล้วปีนี้ เห็นไหมครับ ตัดรอบสอง ตัดแล้วก็เอาขี้วัวใส่ครับอย่าลืมนะครับว่าแปลงหญ้าเราถ้าอยากให้งามก็คือขี้วัวเรานี่แหละ ตัดเสร็จก็เอาขี้วัวลงครับอย่าให้ขี้วัวสะสมในคอกเรา ทำให้หญ้าเรางาม วัวเราอยู่ดีมีความสุข ก็เป็นสิ่งดีๆครับมาเล่าสู่กันฟังนานหน่อยครับวันนี้ <laughs> เพลินเลยครับเพลินเลยความสุขของคนเลี้ยงวัวครับ มีความสุขไปด้วยกัน มีอะไรก็เล่าสู่กันฟังครับสร้างพลังใจไปด้วยกัน ผ่านช่องน้ำดีวิถีพอเพียงครับ